ครับ ก็ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับคลิปนี้ก็ มารีวิวตลาดกันอย่างเร็วๆนะครับก็ประมาณสัก10นาทีนะครับของตลาดรายวันนะครับ ภาพรวมเสร็จวันนี้นะครับก็ปรับบวกขึ้นไปมา2จุดนะจริงๆเรียกว่า sideway โทษทีไม่ใช่ sideway ขยับขึ้นนิดเดียวแทบจะไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ว่าแนวสำคัญนะผมก็ยังมองบริเวณนี้นะฮะ 1,580 ถึง 1,590 นะครับช่วงนี้เนี่ย ต้องขยับทะลุขึ้นไปให้ได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นภาพแค่ลักษณะของการเด้งนะครับถ้าเกิดว่าทะลุกลับไปยืนเหนือสัก 1,590 ได้ชัดๆนะครับตรงนั้นเองเนี่ยก็น่าอาจจะกลับเป็นเรื่องของขาขึ้นระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทำภาพเป็นของการ correction นะครับใน ขาลงนะครับ เดี๋ยวไปดู set100หน่อยนะครับ คือจะเห็นว่าในส่วนของตัวเซตเนี่ยมันเริ่มมีการ ชะลอการลงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดของ set100เนี่ยจะเห็นภาพชัดๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาวิ่งมาชนบริเวณแนวรับนะที่ 2,112 จุดนะครับแล้วก็พอชนแนวรับ 2,112 จุดเนี่ย ก็เรียกว่า แนวรับนะทำงานได้ดีว่ากันอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัวภาพรวมของเซตเองเนี่ยมีการชะลอการ ลงไปด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูรายตัวหน่อยนะครับ ตัวแรกฝากดูคอมเซเว่นนะ คอมเซเว่นนะครับก็พอดีผมตีชาร์ตไว้แล้วพอสมควรเหมือนกันนะครับก็จริงๆลักษณะคล้ายๆกับเซตนั่นแหละฮะก็คือว่า วิ่งลงมานะฮะแล้วก็เป็นขาลงชัดเจนนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมีการลงมาชนในส่วนของบริเวณ แนวรับนะที่ช่วง 27.50 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำตัว hammer เล็กๆนะครับแล้ววันนี้เองเนี่ยก็มี ทำในส่วนของตัว Big White นะครับอาจจะไม่ได้เต็มแท่งนักนะครับแต่ว่าเรียกว่าก็เห็นสัญญาณการกลับตัวระยะสั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยแนวรับนะครับตรงนี้อาจจะลึกสักนิดหนึ่งนะครับบริเวณ 27.5 นะครับแล้วก็แนวต้านแรกเนี่ยเห็นอยู่ที่บริเวณ 32.25 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแนวต้านถัดไปเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก36 บาทแต่ว่าระยะสั้นจะเห็นว่าเขาเริ่มมีการเบรกในส่วนของตัวเส้น trend line ระยะสั้นขึ้นมานะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ เบรกขึ้นมาชัดๆนะครับก็ลองพิจารณาดูนะในส่วนตัวคอคำเซเว่นนะครับ ตัวที่2นะฮะไปดูในส่วนของตัว CPW นะครับ CPW นะครับคล้ายๆกันนะครับก็คือว่าแต่ CPW นะอาจจะลงมาไม่ลึกเท่านะครับก็คือว่าลงมาบริเวณแนวรับนะ แนวรับยังไงลองดูถอยในอดีตนะครับจะเห็นว่าแนวรับเขาอยู่ประมาณ4บาท18 4บาท20นะครับวันนี้จริงๆเนี่ย ยังไม่ได้มีสัญญาณการซื้อที่ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าเขาสร้างฐานบริเวณนี้อยู่นะครับลงมา oversold แล้วก็ RSI มีการยกกลับเล็กน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ย อาจจะรอจังหวะให้เขามีการ เกิดเป็น big white อีกสักรอบหนึ่งชัดๆก็ได้นะครับแล้วใช้ บริเวณ4บาท6สตางค์เนี่ยเป็นจุด stop นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแนวต้านนะในส่วนของตัว CPW นะครับอยู่มาสัก4บาท80 4บาท90นะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นเทรดระยะสั้นก่อนนะครับแต่ว่าถ้าทะลุ4บาท94นะครับตรงนั้นนะอาจจะเป็นจุด follow buy อีกรอบหนึ่งที่จะไปเล่นกรอบบนนะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นการเล่นเด้งในขาลงนะครับยังไม่ได้เป็น ขาขึ้นชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมาระวังแล้วก็ เรื่องของการใส่ position นะครับอาจจะต้องน้อยหน่อยนะครับเพราะเราเล่นแค่เด้งนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนตัว ESSO นะย้ายกลุ่มหน่อยนะครับ ESSO นะครับวันนี้ก็ เรียกว่าดีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เมื่อวานขึ้นมาเป็น doji ผมพาไปดู time frame week ก่อนนะครับ time frame week นะครับก็ ในส่วนของตัวราคานะครับก็เป็น up trend นะครับแล้วก็ ต้องบอกจริงๆว่า time frame week เนี่ยค่อนข้างจะดู เริ่มจะตึงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของภาพระยะสั้นนะก็มีการ ปรับตัวดีขึ้นมานะครับในช่วงของเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าในส่วนของตัว ESSO นะครับภาพระยะสั้นมีการ break downtrend line ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป้าถัดไปนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณ14บาท40 สตางค์นะครับในส่วนของตัว ESSO นะครับแล้วถ้าเกิดหลุดบริเวณ13 บาทนะครับอันนี้อาจจะออกก่อนนะครับรอบหนึ่งสำหรับคนเก็งกำไรระยะสั้นนะครับในส่วนของตัว ESSO นะครับแต่ถ้าทะลุ high 14บาท40อันนั้นเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับแต่ว่าที่บอกนะภาพระยะกลางเขาค่อนข้างจะล้านิดนึงเพราะเราจะเห็นละในส่วนของโมเมนตัมนะฮะเกิด bearish divergence นะครับฉะนั้นจะให้ดีเนี่ยจะไปตาม follow บริเวณ14บาท40ก็ได้นะครับตรงนั้นก็อาจจะเป็นการซื้อที่แพงขึ้นแต่ก็ให้เป็นชัดไปเลยว่าจะกลับเป็นขาขึ้นชัดๆนะครับ ตัวถัดมาเป็นในส่วนของ SPRC นะครับ แม่กราฟตีอะไรละเอียดยิบเลยฮะ ก็ในส่วนของตัว SPRC นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็น หุ้นที่มีลักษณะของ sideway นะครับแต่เป็นการ sideway ในช่วง ขาขึ้นนะครับ ซึ่งนะ ตัวของการกลับตัวเนี่ยนะครับจริงๆจะมี การเขาลงมา test แนวรับนะอย่างจะเห็นในภาพนะครับก็ จะเห็นว่าเขามา test บริเวณ10 บาทนะครับ10บาท30 10บาท90นะครับเมื่อวานแล้วก็ มีการ เบรกขึ้นมาวันนี้นะครับดูในส่วนตัวเส้น trend line นะครับ วันนี้เพิ่งจะเบรกขึ้นมาเหมือนกันนะครับเป็นวันแรกนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเป้าถัดไปนะครับก็จะเป็น10บาท30ต้นที่13บาท10นะครับขออภัยพูดตัวเลขสลับกันนะครับ13บาท10นะครับแล้วก็ stop นั้นอยู่ที่10บาท10นะครับตรงนี้ก็เพิ่งจะเบรกขึ้นมาวันนี้เหมือนกันนะครับยังไงตามดูในส่วนของ SPRC นะครับเล่นกรอบ sideway นะครับเป็นการ sideway เล่น swing trade นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับดูในส่วนของตัว DDD นะครับ DDD นี่ผมก็ตามมาสักพักเหมือนกันนะแต่ว่าแหมก็ยังไม่มาคือเขาพร้อมแล้วก็เตรียมจะลุยธุรกิจใหม่แต่ว่า ยังไม่มาชัดๆสักทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของตัว DDD นะครับดู Daydream นะครับก็คือว่าราคาเนี่ยลงมาทำโลนะครับ Double Bottom ที่ 13.50 บาทนะครับแล้วยกกลับขึ้นมาเล่นกรอบบนที่บริเวณ 16.10 บาทนะทะลุกลับมาแล้วนะครับรอบนี้ลงไปย่อ test 16.10 บาทแล้วไม่หลุดนะครับ เมื่อวานเกิด Big White นะครับวันนี้ขึ้นต่อนะครับฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของภาพระยะสั้นนะครับก็ 16.10 บาทนะเป็นจุด stop loss นะครับแล้วก็เป้าถัดไปเนี่ย20.20 บาทนะครับแต่ถ้าทะลุ 20 บาทขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็เจออีกทีหนึ่งก็คือบริเวณ 25.30 บาทเลยนะครับในส่วนของตัว DDD นะครับ อีกตัวหนึ่งฮะอันนี้ในส่วนของตัว AAV นะครับเปลี่ยนกลุ่มบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ เบรกขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้เห็นภาพนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ในส่วนของตัว AAV นะครับก็ ขึ้นมา test แนวต้านนะครับบริเวณ3 บาท 3 บาทพอดีนะแต่ว่า 3 บาทนี่ก็คือเรียกว่าเขาขึ้นมา test หลายรอบแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ไม่เคยผ่านสักทีนะครับไม่เคยผ่านสักทีนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะเป็นการเบรกรอบใหญ่ใน รอบประมาณ2 ปีครึ่งนะครับของเขานะ3 บาทนะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็ ยังไม่ต้องยุ่งนะครับแต่ถ้าทะลุไปแล้วนะฮะช่วงสักประมาณ3.25 บาทนะครับน่าจะเป็นเป้า ราคาระยะสั้นสำหรับตัว AAV นะครับอันนี้รอเบรกอยู่นะฮะรอดูก่อนว่าจะเบรกหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าจะเบรกอีกสักวัน2วันเนี่ยต้องเบรกละนะครับถ้าไม่งั้นจะเสียทรงเดี๋ยวอาจจะลงได้ต่อนะครับ ถัดไปนะดู JMart หน่อย ตัวนี้ก็ story ยาวนะครับ story ยาวแล้วก็ มีการ ทำกิจกรรมในส่วนธุรกิจมากมายนะครับก็ภาพรวมนะภาพใหญ่เลยเนี่ยก็ยังเป็น uptrend นะครับแต่ว่ารอบนี้อาจจะลงมาลึกสักหน่อยนะครับอาจจะลงมาลึกสักหน่อยก็มา test บริเวณ 43.75 บาทนะครับแล้วไม่หลุดนะผมใช้คำนี้นะครับไม่หลุด ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวภาพ ระยะสั้นนะครับก็จะเห็นว่าเขาเองเนี่ยขึ้นมาอาจจะไม่ได้แข็งแรงนักนะครับแต่ว่าก็ขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวที่เป็นลักษณะของโดจินะครับ ลงไปนะครับเมื่อวันจันทร์นะฮะก็ลงไปทำในส่วนตัวที่เป็น Big Black นะครับแล้วก็มี Reversal Pattern กลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ได้แข็งแรงนักนะอย่างที่บอกเป็นโดจินะครับแล้วก็ต้องรอดูอีกฮะวัน2วันเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาเป็น Big White ได้หรือเปล่าถ้าขึ้นมาได้นะครับแนวต้านถัดไปเนี่ยก็51.75 บาทนะครับแนวรับไม่เกิน 43.75 บาท แต่ถ้าหลุด 43.75 บาทนะครับในส่วนของตัว เจมาร์ทนะครับอันเนี้ยอาจจะต้องออกก่อนเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาเริ่มกลับมาเป็นขาลงในภาพระยะสั้นละถ้าดูนะครับจะเห็นกรอบราคาเนี่ยเห็นไหม ชุดบนเขาอยู่กรอบนี้นะครับแล้วก็อีกกรอบหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นการ sideway down นะครับตอนนี้ เจมาเหมือนกันนะครับเป็นการเด้งนะเป็นการเล่นเด้งใน หุ้นขาลงระยะสั้นนะครับแต่ถ้าจะให้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือต้องทะลุ บริเวณ 51.75 บาทนะครับตรงนั้นนะอาจจะได้จังหวะในการกลับไปขาขึ้นอีกรอบหนึ่งหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเอาให้ชัดเลยคือทะลุ high เดิมนะครับบริเวณ 54.50 บาทนะครับ ของตัวเจมาแต่ว่า ระยะสั้นตรงนี้เองเนี่ยเรียกว่า มีการ เบรกในส่วนของตัวเส้น trend line ระยะสั้นขึ้นมาละนะครับ นะตรงนี้ วันนี้เป็น doji นะครับอาจจะไม่แข็งแรงนักเดี๋ยวต้องตามดูต่ออีกทีนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมีอีกสัก2ตัวนะครับ ถัดไปในส่วนของตัวสปา สปานี่ก็เรียกว่า new high นะครับใน รอบ 2-3 ปีนะครับแต่ว่าอยากให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะครับตรงนี้ที่จะมายกมาคุยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมัน break new high ระยะสั้นมาแล้วบริเวณ 10บาท60นะครับแต่ว่า ภาพระยะกลางในหลายปีนะครับสปาเนี่ยขึ้นมา test บริเวณ 10บาท90นะครับเตรียมขึ้นมา test 10บาท90นะครับ ฉะนั้นถ้าทะลุตัว 10บาท90นะครับตรงนี้จะเป็นการ break new high ในรอบ 4 ปีนะครับฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเรื่องของ follow buy นะครับในส่วนของตัว breakout นะครับก็ลองตามกันดูอีกทีนะในส่วนตัว SPA นะครับก็ธีมการท่องเที่ยวนะครับโรงแรมพูดกันไปหลายรอบแล้วเอราวันเซนเทลอะไรพวกนี้พูดไปหลายรอบแล้วนะครับ วันสองวันนี้มินกับ SHR ก็เด้งกลับขึ้นมานะครับก็มีเด้งกลับขึ้นมา ตัวสุดท้ายที่ U ฮะตัวนี้ก็คุยกันเยอะนะครับในส่วนของทาง นักวิเคราะห์ที่ว่าจะได้เปรียบในส่วนของตัวค่าเงินนะครับซึ่ง ในส่วนตัว TU นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของตัว invert head and shoulder นะครับก็คือว่าสังเกตนะมีไหล่ด้านซ้ายนะครับมีหัวแล้วก็ไหล่ขวานะครับตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วย่ออยู่นะครับทีนี้เนี่ย เราอาจจะใช้แนวย่อบริเวณนี้ก็ได้นะครับที่ 18บาท10เป็นจุดแนว stop แรกนะครับของตัว TU นะครับแต่ว่าเป้าแรกเนี่ยก็อยู่มาสัก 19บาท60นะครับ20 บาทแถวๆนี้นะตรงนี้ก็จะเป็น แนวต้านถัดไปนะครับซึ่งถ้าทะลุบริเวณ20 บาทถัดไปเนี่ยก็อาจจะไปเจอถึงบริเวณ21 บาทก็เรียกว่ากรอบช่วงตัวละประมาณบาทหนึ่งนะครับ บาทกว่านะฮะในส่วนของตัว TU นะครับก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้มีโอกาสมารีวิวตลาดกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ